สวัสดีค่ะนุกนิก iMoD ค่ะ คลิปนี้นุกนิกจะมาบอกวิธีทำให้วิดีโอหรือว่าไฟล์ GIF ที่เรามีในเครื่องเนี่ยกลายเป็น wallpaper แบบดุกดิกหรือว่า Live Wallpaper แบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปนี้ใน App Store ก่อนค่ะ เดี๋ยวนุกนิกจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ พอดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วค่ะ ก็แตะเข้าไปในแอปได้เลย แล้วก็เราสามารถเลือกไฟล์วิดีโอหรือว่าไฟล์ GIF ที่มีอยู่ในเครื่องได้ค่ะ นุกนิกจะทำเป็นไฟล์วิดีโอก่อนละกันค่ะ โอเค เราสามารถเลือก trim หรือว่าเลือกตัดช่วงเวลาในคลิปได้ว่าจะเอาจากตรงไหนถึงตรงไหนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกความเร็วได้ด้วย ถ้าความเร็ว 1.6 ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้า 2.6 ก็จะเร็วๆแบบนี้ ตรงนี้เอาความเร็วนี้แล้วกันค่ะ พอได้ที่ต้องการแล้วนะคะ ให้แตะที่ปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นเลือกประเภทไฟล์เป็น Live Photo ค่ะ แล้วก็เลือกความละเอียดได้เลย แล้วก็กด Save ค่ะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เซฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปดูที่แอปรูปภาพค่ะ ก็จะได้วิดีโอกลายเป็น Live Photo แบบนี้ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Live Photo ขึ้นที่มุมบนซ้ายแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปตั้งเป็น Live Wallpaper ได้เลย ใช้เป็นภาพพื้นหลัง โอเค เราก็ปรับความกว้างของมันก่อนตามต้องการ จากนั้นให้สังเกตตรงนี้นะคะ ว่าเราได้เปิดเป็นโหมดไลฟ์ไว้หรือเปล่า ถ้าเปิดไว้เราก็กดตั้งค่า จากนั้นก็ตั้งเป็นหน้าจอล็อกค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่มันก็จะได้แบบนี้เลย ใครที่เบื่อ wallpaper แบบเดิมๆนะคะ ก็โหลดแอปนี้แล้วก็เอาไปลองใช้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ้งนิกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง iMoD Official ไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ